มา ที่ครัวนรินนิภาฟาร์มนะคะ เรามาทอดปลาร้า ทอดปลาร้าอีกแล้วปลาร้าตัวเบ้อ ตอนนี้ เครื่องเคียงก็มี กระชาย ตะไคร้ หอมแดง เดี๋ยวพริกเราใส่ทีหลัง เดี๋ยวเราทอดปลาร้าให้สุกก่อนเดี๋ยวเราทอด เครื่องเครื่องที่จะใส่ ใบมะกรูด เราทำปลาร้าทอดกินกันเนาะ ครัวนรินนิภา ฟาร์มนะคะ ตอนนี้เราหิวแล้ว เราทำปลาร้าทอดทรงเครื่อง ปลาร้าตัวเบ้อเร่อเลย ถ้าใครจะ เราว่าจะทำขายสักหน่อย แต่เดี๋ยวก่อน น่าทานไหมปลาร้าทอด ตอนนี้เราก็ใส่ พวกนี้ลงไปเลย ใกล้สุกแล้ว มันจะได้เหลืองหอม ใส่ลงไปเลยเนาะ พริกใส่ลงไป นี่ เดี๋ยวเราพลิกอีกทีนึงก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวมา ดูตอนใส่จานอีกทีนึง